อีพีเสร็จหรือยังเนี่ย
อะไรแป๊บนึง
เร็วๆจะถ่ายรายการแล้วเร็ว
กูทำความสะอาดบ้านบ้าง อันนี้โป๊เปล่าว่าเป็นลูกค้าโป๊ป่ะ
<laughs> โป๊ะมาก
โป๊เหรอ
เดินถือมาทุกอย่างที่เขาส่งมาให้เลย
โป๊เหรอว่าเป็นมาเป็นมาจิคลีนอย่าทำตอแหลเหมือนไม่รู้ที่บ้านใช้อยู่ตอแหลค่ะ หน้าตามึงมีทำมันแบบไหนดูซิยังไงซิ
สคริปต์สคริปต์นี่คือต้องแบบไม่รู้เรื่องแบบเฮ้ยยังไง
อืมเมื่อกี้เราอยู่ที่บ้านใช้มากสอนกูใช้ด้วย
ไหน
อ่ะอันนี้เป็นไม้ถูกไหมโย
ใช
อ่ะอันนี้เป็นไม้แต่เวลาไปซื้อตามร้านไม่ใช่ซื้อมาแล้วได้หมดนี้นะซื้อทีละอย่างนะฮะ
่ ซื้อทีละอย่าง
อันนี้อะไรมาจิคลีนไวเปอร์
สะดวกรวดเร็วสะอาดง่ายแค่สามขั้นตอนสามขั้นตอนคืออะไร
ติดถูทิ้งอ่ะ
ใช่
คนงงคืออะไรติดติดอะไรติดอะไร
นี่มาอาแกะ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 จ้านี่ปึ๊บ
อ่ะ อ๋อนี่ประกอบง่ายเลยโอเค อ่าแบบใหม่
ปึ๊บอ่ะติดอันนี้เป็นยางๆคือมึงต้องเอาอันเนี้ยมันจะมีสองแบบเว้ยมันมีแบบแห้งแล้วก็แบบเปียก
อ่าแบบแห้งก่อน อ่าแบบเปียกมีหลายๆกลิ่นเนาะ
ได้กลิ่นจ้าก็คือถ้าปกติแล้วเวลาจะทำความสะอาดเนี่ยนะมึงก็ใช้แบบแห้งก่อน
อืม
นะมันก็จะดันฝุ่นนู่นนี่นั่นลองซิปึ๊บนี่ต้อง
ไหนยังไงยังไงยังไง
ไม่พ้นมือกูนี่เสร็จแล้วเนี่ยนะมึงเอาอันนี้มาทาบป้าบปึ๊บข้างหลังจ้าอ่ะปึ๊บอย่างงี้
อ่ะแปะแปะร่องกลาง
ติดคืออย่างงี้ ติดปึ๊บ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 มันก็จะติดเข้าไปเลยแค่เนี้ยถูฟรืดเออมึงปาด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 ปึ๊บ
ยกขึ้นได้ได้ไหม
โอ้โห บ้านมึงนี่โสโครกมาก
อืมโสโครกเพราะว่ามึงเอามาเหยียบไงโย
ควายเดี๋ยวก่อนกูเพิ่งเข้ามาอ่ะยกยกแม่ลองยกเนี่ยดูดิมึง แค่นิดเดียวอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
ลอง ไหนลองหยิบมาสิ
ทานโทษนะคะนี่ผมยาวมากเลย
อืมเมื่อวานกูถ่ายรายการเด้อ
โอ้ รอดรอด
รอที่อะไรล่ะ
เออไม้แข็งแรงแล้วเบามาก
ตอนแรกกูนึกว่ามันกองแกงกองแกงนะมันไม่กองแกงเหมือนกันนะ
ไม่กองนะจ๊ะแล้วประเด็นคือเบามันไม่ต้องแบบออกแรงแบบถูแบบอื้ออื้ออื้ออย่างเงี้ยไม่ใช่
มันไม่ ปกติถ้าเรามีไม้อย่างอะถ้าเรากวาดบ้านเงี้ยเราแม่งต้องก้มด้วยกูปวดหลังเฮียแต่เนี้ยมันคือมันแบบยืนเล่นโทรศัพท์อ่านคงอ่านข่าวอะไรเงี้ยถูไปเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งก็เสร็จอะไรเงี้ยกูว่ามันเข้าตามซอกมุมได้ด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวแม่บ้านมาวันนี้กูถูโซนนี้เลยกันอ่ะเสร็จแล้วยังไงต่อ
คือเดินไปได้เลย นี่เสร็จแล้ว
แกออกแกออกถูกไหม
อ่ะ ติดถูแล้วก็ทิ้งก็แกะออกนี่แต่ถ้าแต่กูจะบอกทริคให้นะ
ติดถูทิ้งแกออก เออ
ปกติเวลากูทำที่บ้านอ่ะกูเอาด้านเนี้ยมาแล้วกูติดอีกรอบหนึ่งกูใช้ได้สองด้านจ้า
เอา
เก๋ป่ะ
เอาสิ
เก๋ป่ะ
แม่บ้านมีหนวดไอ้สัตว์
ใช้จริงป่ะ อันนี้กูใช้จริงป่ะ
แม่บ้านแม่บ้านมีหนวด
อ่ะแต่กูจะบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอนี่จ้าอันนี้คือแผ่นทำความสะอาดแบบเปียกครับอันนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดคราบมันคราบเหนียวได้มากขึ้นถ้าใครที่แบบเหมือนกับขี้เหนียวขี้เหนียวมากๆมึงเอาอันนี้เป็นรูปเขาปุ๊บอีดอกเป็นคนใจกว้างขึ้นมาทันที
อ่าแล้วก็ทิ้ง จริงเหรอทำไมอ่ะ
อ๋ออีดอกเหนียว
ไอ้สัตว์
<laughs> ไม่อาจจะบอกว่าอันนี้ทำความสะอาดคราบมันคราบเหนียวเผื่อบางทีบางบ้านแบบทำอาหารแล้วแบบทอดทอดมันมันแบบเหมือนกับว่าเออมันมีเหนียวเหนียว
กูเนี่ยหน้าหน้าครัวคือโดนน้ำมันกระเด็นเหนียวเหนียวตลอด
อันเนี้ยทำความสะอาดดีมากแล้วก็จะบอกว่า อันนี้เนี่ยเขาเพิ่มความฉ่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มึง
ความฉ่ำคือแบบ
ความฉ่ำคืออ่ะนี่อ่ะความชุ่มของแผ่นมันอ่ะเนี่ยเนี่ยมันจะแบบออกมาแล้วก็เปียกๆอุ้ยแล้วหอม
หน้าแหกพอดี
อุ้ยนี่ขนาดแบบใส่แมสอยู่ยังหอมเลยเนี่ยหืมหอมอันนี้คือกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นส้มเลมอนจ้าอันนี้กูขอนะจ้า
เอาไปเลยจ้า
อันนี้กูก็ขอนะจ้าอันนี้กูก็ขอนะจ้า
เอาไปเลยจ้ากูเอาแค่ไม้อย่างเดียวก็พอจ้า
<laughs> ก็ไปซื้อในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปมึงไปซื้อ Shopee ก็ได้ไปซื้อ Lazada ก็ได้อีควายไหนจ้าอุ้ย happy มากเลยอ่ะ feeling มันแบบดีมากเลยอ่ะแม่ อันนั้นมึงดูอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวโย ส่งมาขนาดนี้แคมเปญสิครับ
ไหนแล้วมันมีอะไรอ่ะ
คือมึงตอนเนี้ยเขามีแคมเปญแลก point
ฮะ
ใช่ก็คือซื้ออันเนี้ยสิบ point
อืม
ไปแลกอะไรนะ
มึงก็ดูในนั้นสิ
อ๋อแลกไก่ทอดโอเค
เออไก่ทอดไอศครีมได้แบบร้อยบาทโอ้เก๋อยู่นะ
มึงถูบ้านแล้วมึงได้ไก่ทอดมากินได้ไอติมเนี่ยเจ้าดงเจ้าดัง
มา
อ่ามึงไม่ต้องรับกูถูต่อ
แอดเลยจ้าโอ้โหสุดยอดเลยว่ะมึงเอามาพัดกอล์ฟแล้วเหรอ
อืมใช่
แขกรับเชิญจะถึงแล้วกูว่ากูไปเตรียมตัวรอก่อนนะ
มึงเตรียมอะไรอ่ะเพปเหรอเพปเหรอ
ก็ไป ก็ไปเตรียมอ่านสคงสคริปต์ว่าจะถามอะไรเขาโอเคปะ และอย่างที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะฮะสุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ต้องมาสัมภาษณ์กับคนนี้ครับพี่ก๊อฟ fucking hero
หนวดขึ้นเหรอดูเหมือนเหรอ
หรือผม
ใส่แมสอยู่นะไม่เห็นเนาะ
ผมก็ยังเยอะอยู่นะ
เออผมก็ยังเยอะอยู่นะ
พี่ก๊อฟ กิตติพัทธ์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บ
มาสองคนแล้วอีกคนหนึ่งจะไม่มาได้ยังไง
มาสาม
ไม่ก็สองอะไรก็นี่คนที่สามไง
เออเจนนี่ยายพี่ก๊อตเออ
เจนนี่ ตอนแรกเจนนี่เจนนี่บอกเหมือนกันว่าพี่แม่
ก็จิไง
เดี๋ยวเขาต้องชวนแม่มาก็หรอเขาจะคุยอะไรเขาคุยได้ทุกเรื่องแม่
เออพูด
เขาคุยได้ทุกเรื่องแม่
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพี่เขาเคยดูรายการไหมครับ
เคยค่ะเทปที่ดูไปแล้วก็คิดในใจว่าเขาจะชวนฉันไม่ออกรายการนี่เหรอวะ
เคยดู เออ
จะมีเรื่องอะไรไปเล่าอะไรแบบนี้ไม่มีนะอะไร
นี
ดูเทปไหนดูเทปไหนไป
่
จะไม่ได้อ่ะไปวะออฟป่ะ
อ๋ออุ้ยพี่ออฟ
อ๋อ
เออ
โหดไง
โหดไง
อ๋อโหดไง
โหดมาก
โหดไงนี่ก็แบบ
ตื่นประตูก็โหดอ่ะ
พอเจนนี่บอกว่าแม่เดี๋ยวเขาชวนแม่ไปห้าวเก้งเนี่ยภาพออฟขึ้นมากูจะเล่าอะไรแบบยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหไม่โหดขนาดนั้น
เอ้ยจริงๆแบบที่
หลังๆเราไม่ค่อยโหดแล้วเนาะ
ไม่โหดก็มี
เออใช่ใช่แต่หลังหลังๆรู้สึกว่าอ่ะก็หลากหลายหลากหลายสลับ
ก็ดูเป็นพูดเป็นคน หลากหลาย
หลังสุดอะโหดมากก็คืออิทิโยอยู่กับพิษสองคนอันนั้นโหดเกิน
สลับไป
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่เจนนี่กำลังน่ารักเออสไตล์เจนนี่พี่กอูจิอะไรกำลัง
อ่าใช่ใช่ของเจนนี่ก็ด
อืม
น่ารัก
อ่ะถามสิอยากรู้อะไร
เอาแบบน่ารักน่ารักเนาะ
น่ารักน่ารักโอ้ยเราจะดูอีกมุมหนึ่งของพี่ก๊อฟ
<laughs> หมดอัน อ่าได้
เราจะต้องแบบทำให้พี่ก๊อฟ turn dark
ได้หรอ
<laughs> ได้ไหม
ลองดูลองดูตอนแรก พี อาร์ ส่งสคริปต์ให้ดูพี่ก็เห็นสคริปต์ยังคะอ๋อเห็นแล้วค่ะติดอะไรไหมคะมีข้อไหนที่ไม่สะดวกใจจะตอบไหมคะอ๋อไม่ติดค่ะตอบได้ทุกข้อค่ะแต่บางคำตอบบางข้อจะดูเป็น Club Friday นิดนึงนะคะ
แต่
ถ้าเขาไม่ติดเราก็โอเคค่ะ
แต่ที่หักมุมกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคือโยกับพีทก็ยังไม่ได้ดูสคริปต์เหมือนกันนะฮะ
อ้าวเหรอเลิศ
ใช่
อ่ะงั้นลืม งั้นฉันก็ลืมทุกอย่างที่ได้เห็น
มันนับนับหนึ่งใหม่
อ่ะ
ใช่
งั้นฉันลืมทุกอย่างที่ได้เห็นไปเอาเป็นว่าเริ่มคุยกันอยากคุยอะไรหรือคุยเลยคุยเลยแล้วกัน
มันนับ
คือพี่ก๊อฟเนี่ยอาจถามหน่อยก็คือรู้ตัวว่าเป็นแบบเป็น แอล จี บี ที เป็นกระเทยเลยตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะเราอ่ะมักจะนิยามตัวเองว่าเราเป็นแบบเราเป็นพวก born to be อ่ะคือเกิดเป็นตุ๊ดเลยอ่ะเกิดเป็น
อ่า คือหลายๆคนน่ะคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าแบบการที่เราเป็นกระเทยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตอนแก่ได้เราสามารถเปลี่ยนตอนเอ่อป หกก็ได้ปหนึ่งก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างอียายบอกว่าไม่มีคนที่เป็นคือเกิดมาเป็นเลย
ได้
มันคือเกิดมาเป็นเลยอ่ะเป็นกันทุกคนแต่ก็คือพร้อมเมื่อไหร่บางคนคือ condition มันยังไม่พร้อมมันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้แต่บางคน
อ่าใช่ใช่ หรือหรือบางคนอ่ะเรานี่ว่ามันแบบบางคนมันผ่านกระบวนการค้นหาตัวเองเหมือนกันเนาะคืออย่างเราเนี้ยการที่เราพูดว่า
อืม
born to be อ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าแบบฉันรู้เลยในวันที่ฉันฉันจำคำว่าหนูเป็นตุ๊ดค่ะอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบนั้นไงแต่เราก็แค่เริ่มรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กๆเฮ้ยเราชอบเล่นกับเพื่อนผู้หญิง
อ่าอ่าอ่า อ่า
เราไม่ชอบไลฟ์สไตล์แบบผู้ชายไม่ชอบเหงื่อออกไม่ชอบเตะบอลแต่ชอบนั่งอยู่ในห้องทำอะไรกระจุกกระจิกเล่นกับเพื่อนผู้หญิงเล่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อ่า พี่ก๊อฟเรียนอะไรเรียนสหหรือเรียนเรียนชายล้วน
อ่าประถมเรียนสหพอขึ้นมต้นเนี่ยเป็นชายล้วนเป็นชายล้วน้
โอ ยชายล้วนก็ต้องแบบป๊อปมากเป็นสาวป๊อปในโรงเรียน
แตกสาวเลยเป็นกลุ่มสาวคือในแก๊งเนี่ยจะมีเพื่อนสาวที่เป็นเหมือนกันนะอยู่ด้วยกันสามคนซึ่งแต่ละคนก็จะคนละสไตล์กันเลยอีเพื่อนคนนึงก็สายบู๊เราก็จะเป็นสายหวานหวานใช่มีสายบู๊คือ
อ๋อ อ๋อมีมีสายบู๊ด้วยเหรอ
สายบู๊คือยังไงคือแรดเหรอ
ใครด่ากูอีต้นกูกระโดดถีบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ใครด่ากูตุ๊ดก็คือรองเท้าเคลี้ยงใส่หลังอะไรอย่างเงี้ยก็มีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อเราก็จะเป็นแบบดอกไม้ในกลุ่ม
ใช่ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ balance กันดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรามีเพื่อนคอย
เดี๋ยว
protect อะไรอย่างเงี้ย
งงมากว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันอยู่ด้วยกันได้ยังไงเพราะว่ากลุ่มหนึ่งมันต้องแบบมันต้องไปแบบไปทาง
ทำ ห่างอะไรเงี้ย
ไปสไตล์เดียวกันใช่
เดียวกันใช่ไหม
ทำ
ไหม
เออ
ทำไมถึงเรียนเรียนชายล้วนอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่เลยไม่เลย เราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะเราอยู่ที่แบบกาญจนบุรีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะเธอซึ่งตามประสาเนาะพ่อ
อ่า
อืม
แม่ก็อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนใหญ่ๆเออมีความโอเคหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันเป็นชายล้วน
แล้ว เราพ่อพ่อแม่รู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมตอนส่งไปชายล้วนว่าว่าลูกเป็น
เราอะว่ารู้จริงๆพ่อแม่รู้ตั้งแต่ประถมแล้วเธอ
ใช่ไหม
เวลาเรามีสมุดพกแต่ก่อนนะครูจะเขียน
พวกครูต้องเสือก
ลูกคุณมีพฤติกรรมเรียบร้อย
<laughs> อีกแล้ว
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เหมือนพี่ก๊อตจิอีเรียบร้อย
ลูก
มีพฤติกรรม
เนี่ยมึงระวังไว้เลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะรู้ละพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องรู้แหละแล้ว
ใช่ไหม
เขามีลูกกี่คน
สามคน
มี
เรามีพี่ชายเราลูกคนกลางแล้วก็มีน้องชาย
อ่าฮะ อ่าฮะ ผู้ชายหมดเลย
เออ
ใช่นั่นแหละเป็นเหตุผลเพราะเรารู้สึกว่าในบ้านเรามีแม่เป็นผู้หญิงคนเดียวไง
อ่า
มันจะไม่ดูเป็นประชาธิปไตยก็ไปหน่อย
เออใช่ใช่ก็เลยเท่าเท่าหน่อย
เสียงข้างมากเออเสียง
อ๋อเหรอ
เท่าเท่าหน่อย
มันข้างมากเราเลยอยากให้มันดูมีความ
อ๋อ
balance
อ๋อบ้านโยก็ลูกชายสามคนแบบนี้โยก็ต้อง turn เหรอ
เออเราอยาก
เออใช่
<laughs> ให้
เรา
ใช่
balance
เราอยากให้แบบเสียง
มีคนเป็นเพื่อนแม่บ้าง
เออมีคนเป็นเพื่อนแม่บ้างเดี๋ยวแม่จะเหงา
เออ
เออโยว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นแบบมันเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นิดนึงปะวะ
แต่เนี่ยเหมือนกับก็จิเลยที่บอกว่าพอรู้ว่าลูกเรียบร้อยอ่ะส่งลูกไปเรียนชายล้วนแทนที่ตอนแรกลูกอยู่สหเนี่ยก็มีเพื่อนผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างพอไปเรียนชายล้วนกระเทยล้วนเลย
คือเนี้ยจริงๆอ่ะไม่คิดว่าพ่อแม่ตั้งใจจะส่งลูกไปเรียนชายล้วนเพราะอยากให้เป็นผู้ชายหรอกนะคือแค่เพราะว่าเออโรงเรียนนี้มันดี
อ่า
โรงเรียนดีโรงเรียนใหญ่
ก็อยากส่งไปให้เรียนเฉยๆแต่ใช่เหมือนยายก๊อตว่าการไปอยู่โรงเรียนชายล้วนนะ
อ่าอ่า ล้วนอ่ะ
ก็คือกอบกลุ่มตุ๊ด
มันยิ่ง
ก็คือตุนเลยเขาคิดว่าเราเอ้ยเราไปอยู่ชายล้วนเราจะแมนขึ้นหรือเปล่า
ก็มาอยู่ด้วยกัน เราจะได้ไม่ต้องคบเพื่อนผู้หญิงโนค่ะโนจ้ากระเทยล้วนจ้า
โนจ้า กระเทยล้วนจ้า
พี่ก็อยู่ห้องคิงได้ปะ
สองปีแรกอยู่ห้องคิง พอปีที่สามมาอยู่ห้องรองไม่ใช่ห้องคิง
อ่าฮะ
มาแต่ว่าซึ่งเหตุผลเพราะอะไรติดเพื่อน
อ๋อ
<laughs> เลือกห้องได้จากวิชาเลือกมันจะเป็น section วิชาเลือกว่าแบบ
อ๋อ
อ๋อโอเคถ้าเราเลือกวิชาเรื่องนี้เราก็จะอยู่ห้องนี้
เออ ใช่ใช่ คือสายอย่างพุทธเรียนสายวิทย์แหละแต่ว่ามันจะมีวิชาเลือกย่อยลงไปอีก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออถ้าเกิดว่าเลือกสายนี้ไปนี้ถ้าเลือกวิชาเลือกย่อยออกเป็นสายภาษาก็จะเป็นทางนี้ถ้าวิชาเลือกย่อยเป็นสายวิชาชีพก็จะเป็นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่ะแล้วโดนเพื่อนบูลลี่บ่อยไหมเด็กๆแบบ
เออมีป่ะ
เอาจริงมาก
อีตุ๊ดอีนี่นี่แกล้งนู่นแกล้งนี่เราอะไรเงี้ย
น้อยมากจนถึงแทบไม่ค่อยมีเลยเวลา
จริงเหรอ โอ้แปลกมากนะ
เวลาใครถามเนี่ยจะแบบเธอฉันเป็นคนแบบไม่ค่อยโดนมาตั้งแต่เด็กไม่ค่อยน้อยคือน้อยมากๆเลยอะ
ตอนเด็กพี่ก๊อฟออกขนาดไหนออกสาวขนาดไหน
ตอนเด็กอะยังแต่ก็แบบนุ่มนิ่มต้มเตี้ยมอะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะก็เหนียมเหนียมเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อ่า
แบบมีแบบแอบไว้ผมยาว
ไม่ไม่ไม่
ออกเป็นเด็กแบบตามกฎ
เป็นเด็กถูกระเบียบ
ตาม
ระเบียบทุก
เป็นเด็กถูก
กฎเลย
อย่าง
ระเบียบ
ไม่ไม่มีแบบจะมาเอากิฟต์มาติดเล่น
ไม่มีไม่มีไม่ติดไม่ตอนมอต้นคือไม่เลยอะหน้าเนิร์ดแต่งหน้าอะไรยังไม่รู้จักเลยยังไม่เป็นเลยไม่หน้าขาวไม่คิ้วคม
ไม่หน้าขาวไม่คิ้วคม
แล้วอย่างนี้แบบแปลว่าชีวิตพี่กอก็แทบจะไม่ต้องบอกพ่อแม่เลยดิคือคือมีไหมต้องบอกว่าแบบพ่อก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เรา
พ่อขาหนูเป็นค่ะ
มี มันมี moment คือมันไม่ได้มันไม่ถึงขนาดว่าฉันเดินเข้ามา
มันต้องมี moment ป่ะ เนียนๆไปอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เหมือน moment ใน เอ็ม วี ที่แบบพ่อลูกเป็นตุ๊ดนะอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราอะอย่างแบบเรากับโยชิไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามันต้องมีช่วง
อ่า
turn นะว่ะเราเป็นเด็กผู้ชายมาก่อนแต่มันต้อง
อ่าฮะ
turn เป็นผู้หญิง
ต้องเธอมันต้องผมยาวแล้วนะ
อะ จังหวะนี้แหละที่เขาจะรู้สึกได้ว่ามันแบบเออมันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรเงี้ยเช่นเราแบบเริ่มแต่งหญิงเริ่มผมยาวเริ่ม
อ่า อันนั้นคือช่วงไหน
ขึ้นมมปลายเกือบจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วจะเข้ามหาลัยแล้วนั่นแหละ
อ๋อจะเข้ามาอะไรละ อ๋อแต่เราอยู่บ้านบ้านเดียวกับพ่อแม่
อ่าใช่คืออยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าตอนมปลายเนี่ยเรียนกรุงเทพ
อ่า
ก็เลยจะกลับบ้านแค่แบบช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเรื่องแบบกระจุกกระจิกเรื่องแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยแม่คุยกับเรามาเรื่อยๆตลอดอยู่แล้วนะคืออย่างที่เราบอกแหละว่าแม่
อืม
ตั้งแต่อยู่มปลาย
รู้ใช่แม่ก็รู้ว่าเราแบบมาสายนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่
แต่
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนแต่ถ้าเป็นเรื่องสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงเขาก็จะคุยกับเราได้เลยโดยแบบไม่ต้องรู้สึกว่าแบบนี่คือลูกชายที่ต้อง
อืม
อ่า
แบบไม่คุยเลย
แต่มันจะต้องมีวันที่แบบเราพูดแบบเป็นแบบวันวันแกรน
มี
อืมอืม
โอป่ะ
แบรนด์แกรนโอใช่เขาก็ถามเราว่าแบบเออทำไมถึงแบบแต่งตัวแบบนี้หมายถึงว่าแต่งหญิงนะแต่เขาใช้คำว่าแต่งตัวแบบนี้เริ่มเริ่มแต่งหญิงแล้ว
วันวันแกรนโอ อ๋อตอนนั้นเราแต่งตัวแต่งหญิง แต่งหญิงแล้วกลับบ้านด้วย
ใช่แต่งหญิงแล้วกลับบ้านด้วย
โอเค
อ้าวแล้วแบบนี้แล้วไม่ไม่ตื่นเต้นเหรอวันวันแรกที่แต่งหญิงกลับบ้านคือแต่งเป็นหญิงยังไงหญิงกระโปรงหรือหญิงเสื้อลูกไม้ลูกไม้
คือเรา ได้เป็น เป็นเอียมน่ารักน่ารักแต่ว่าก็ใส่เสื้อในใส่อะไรอย่างนี้นะคือมีความแบบทรวดทรงแบบผู้หญิงขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ่า อ๋อโอเคกินเริ่มกินฮอร์โมนยัง
อืมผมยาวแล้ว
อ่าเริ่มบ้างเริ่มบ้างเนี่ยเขาก็แบบถามแบบเออทำไมแต่งตัวแบบนี้หรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็แบบนั่งคุยกันซึ่งตอนที่นั่งคุยกันคุยไม่รู้เรื่องหรอกเธอกูร้องไห้
อ่าเริ่มกินฮอร์โมน
อ้าว
เออ
<laughs> น้ำตาก็ท่วมไป
อ๋อพอพอเขาเริ่มถามปุ๊บเราก็เริ่มเริ่ม
ใช่
emotional เลย
ใช่แล้วก็เราก็แบบถ้าเป็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็จะร้องไห้ง่ายไงเราก็จะแบบว่าเออร้องไห้ก็คุยไม่รู้เรื่อง
อ่า
อ่ะก็เขาก็พอเข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งแหละ
เขาพอจะเริ่มรู้ละ
แต่ว่า พอพอจะเริ่มรู้แล้วจนเหตุการณ์พีคเนี่ยมันคือตอนวันเกิดคืออันเนี้ยมันก่อนเกิดก่อนวันเกิดใช่ป่ะแล้วถัดมาอีกแป๊บหนึ่งมันก็คือวันเกิด
อ่า
ที่บ้านเนี่ยวันเกิดก็จะมีของขวัญให้พ่อแม่ก็จะมีของขวัญให้แล้วเขาก็จะเขียนการ์ดปีนั้นน่ะในการ์ดเขียนว่าแบบพ่อกับแม่ภูมิใจดีใจในความเป็นลูกทุก
อืม
อ่า
อย่างรู้ชอบที่ลูกประสบความสำเร็จเข้ามหาวิทยาลัยนี้นั่นว่าไปแต่อย่างเดียวที่ถ้าเป็นไปได้พ่อก็อยากจะขออยากให้ลูกพ่อเป็นลูกชายของพ่อเหมือนเดิม
วาย
พีคไหมประโยคนี้
แต่ในนั้นในยุคนั้นเนาะ
ยุคนั้น
คือยุคถ้าถ้าถ้ายุคนี้
ยุคนั้นคือยุคไหนอะกี่
การการพูดความว่ายุคนั้นคือดู
มันโอเค
กี่ปี
แก่มากนะ
<laughs> ยุคนั้นคือยุคไหนกี่ปีมาแล้ว
ยี่สิบกว่าปีมาแล้วเราเข้าใจเขาทั้งหมดเลย
เออ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจเราเปล่าวะ
เออ
ทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าการคุยกันต่อหน้ายากไป
อ่า
ยากเกินไปเราก็เลยแบบเขียน
เขียนการ์ดส่งคืน
เขียนการ์ดตอบใช่ตอบคืนก็ส่งตอบไปบอกว่าแบบขอบคุณที่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามาตลอด
ซึ่งที่เขียนเนี่ยเป็นโครงสี่สุภาพเขียนไป
เกือบยี่สิบปี
แล้วเล่าเรื่องเหรออะไร
ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยยังไม่ได้ส่งให้เลยนะเพราะว่าแต่งไม่จบและฉันทลักษณ์มันลืม
ใช่ ใช่ลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ
ลืมไปแล้วว่าเออมัน
เอ๊ะต้องอะไร
และถาม
ยาก
สัมผัสสัมผัส
ครูต้องคอยไปถาม
ยากไป
ยังไงวะ
ครูภาษาไทยเรื่อยๆ
ยากไปเอาใหม่อ่ะเดี๋ยวก่อนเขียนว่าอะไร
ก็คือขอบคุณที่พ่อกับแม่เลี้ยงดูดูแลเราอย่างดีเพราะว่าสำหรับเรา
อ่า อ่า
อืม
คือพ่อแม่เลี้ยงดูเราดี
อืม
มากๆไม่ว่าเราจะเป็นอะไรหรือยังไงก็ตามเขาไม่เคยขัดไม่เคยขวางเส้นทางแบบที่เราอยากเราอยากเรียนอะไรเราอยากเรียนเขาดูแลและ
อืม อืม
support ทุกๆสิ่งของเราเนี่ยเราเราก็สัญญากับพ่อแม่ว่าเราจะเป็นลูกที่ดีเป็นคนที่ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจ
อืม
อืม
บนเส้นทางชีวิตอะไรก็ตามที่ต่อไปในข้างหน้าอนาคตอย่างเดียวที่ลูกอยากบอกพ่อกับแม่ว่า
อ่า
ลูกทำให้ไม่ได้ก็คือการกลับไปเป็นลูกชายของพ่อกับแม่เขาไม่ได้ต่อแต่ทรายทั้งหลายก็รู้ว่าเขาเข้าใจมากขึ้น
อ่าอ่าเขาเข้าใจ
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าการที่เขารู้แล้วอะเขาจะยอมรับได้เลย
อ่าแน่นอน
อ่า
ทันที
อืมอืมให้เวลา
มันต้องให้เวลา ในขณะที่เราก็ใช้ชีวิตของเราอะเราก็ต้องให้เวลาเขาเหมือนกันในการที่จะเข้าใจและปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงไป
อืม
อืม
ของเราอันนี้แบบอยากบอกคนอื่นๆทุกคนเลยนะที่ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้
อืม
อืม
เธอมันไม่ง่ายกับคนรอบตัวเราเหมือนกันที่วันหนึ่งพอเราเปลี่ยนไปแล้วเขาจะเข้าใจเราได้ในทันทีหรือยอมรับได้ในทันทีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแอนตี้ไงคือสำหรับแม่ตามภาษาผู้หญิงเนาะเข้าใจง่ายกว่าเรื่องแม่อยู่แล้ว
อืม แม่แม่เข้าใจง่ายอยู่แล้ว
พ่อเนี่ยก็ให้เข้าใจแต่ก็ต้องให้เวลากว่าที่เขาจะแบบคุ้นเคยกับการที่เราจะเหมือนเป็นลูกสาวคนหนึ่งเนี่ยจากที่เดิมเขามีลูกชายอะเธอมีลูกชาย
อ่า
อืม
สามคน
พ่อพี่กอฟเขาทำทำงานอะไรพี่
อืม
ข้าราชการค่ะ
อ๋อข้าราชการเลย
ข้าราชการครูทั้งพ่อกับแม่เลย
อ๋อโอเค
อืม
ในมุมเราอะเราคิดว่าการเป็นแบบเนี้ยโหยยากว่ะกูต้องต่อสู้กับ
กับอะไรก็ไม่รู้
ความไม่เข้าใจมากมายในสังคมเธอรู้ป่ะในความเป็นพ่อแม่เขาก็ต้องต่อสู้กับความเป็นเราเหมือนกันนะเหล่านี้คือแรงกดดันที่พ่อแม่เราต้องรับเหมือนกันนะแล้วเราต้องเข้าใจเขาเหมือนกัน
อืม
อ่า
นะว่าเขามีความยากตรงนี้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราต่อสู้อยู่คนเดียวคนแวดล้อมเราเขาก็ต้องต่อสู้ด้วยเหมือน
แต่นะวันนี้
อืม
กัน
มันง่ายมากเลยนะ
ขอย้อนกลับไปเรื่องความรักในสมัยเรียนก่อน ว่าถ้าเราเป็นเด็กเรียนเราอยู่ห้องคิงด้วยใดๆอย่างเงี้ย เราต้องเป็นแบบอยู่ชายล้วนนะมึงแล้วหน้าพี่แบบพี่เป็นคนหน้าสวยพี่เป็นคนหน้าเหมือนผู้หญิงหน้าหวาน
คำ
เฮ้ย
คำ
มึงจ่ายอะไรอะไรกันหลังไมค์ไหมเนี่ย
หมายถึงว่ามึงในที่นี้คือมึงหมายถึงพี่ก๊อฟเหรอพี่
เขาพูดความจริงก็พูดความ
อ๋อ
ก๊อฟจ่ายกูเหรอ
จริง
ไม่ใช่แบบ
มึงเรียกพี่ก๊อฟว่ามึงเหรอ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีแล้วไม่ดี
ไม่ใช่ อ๋อ
ก็ต้องเป็นอะไรที่หอมหวนในโรงเรียนมันต้องมีแบบผู้ชายมารุมเร้า
เธอไม่มีหรอกมันเทียบกับภาพยุคนี้ไม่ได้อ่ะ
เสียงสูงไม่จริง
ก็ ยุคนั้นมันแบบกระเทยคือตัวตลกกระเทยคือตลกอย่างเงี้ยเธอมันไม่ใช่แบบกระเทยคือสวยในโรงเรียนอย่างเงี้ยผู้ชายจะมาชอบกระเทย
แต่หน่อยแบบ เรียนรอดอล่ะสมมติเรียนเรียนรอดอล่ะ
เรียนรอดอนี่ก็เรียน
เออไม่แล้วมันมีมีเหตุการณ์อะไรไหม
ก็แบบ ไม่ถ้ามีอ่ะถ้าจะมีก็คือเราอ่ะไปแอบชอบมากกว่าเช่นแบบการแอบชอบรุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะรุ่นเออคนนี้หล่อจังเลยคนนี้เท่จังเลยอะไรเงี้ยมันก็
อุ้ยคนนี้หล่อเลยอะไรเนี่ย
แล้วมันไม่มีเพื่อนแบบเพื่อนตุ๊ดที่แบบว่าเธอเธอเพื่อนเราชอบเธออะ
มี ไม่มีไม่มีเลย
อุ๊ยอะไรวะพี่
ไม่มีเออเนี่ยงงเหมือนกันนี่ก็งงเหมือนกัน
ของมึงมึงโดนเหรอ มึงโดนเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นโอ้กูกูพุ่งเองจ้ากูไม่ต้องรอเพื่อนมาสะกิดจ้า
นี่คือคนล่านที่สุดในโลก
หมายถึงว่า
เป็นคนสวยหมายถึงว่าเป็น
ของของจักรวาล
หมายถึง attitude แสดงว่าไม่มีใครเคยมาแอลหรือว่าเราไม่รู้เรื่องว่าว่าเรากำลังโดนแอลอยู่มันต้องมีแหละพี่พวกผู้ชายอ่ะพวกผู้ชายที่เข้ามาแบบมาตีสนิทอ่ะนั่นน่ะ
คนสวย หรอหรือเราไม่รู้
แบบโอ๊ยตัวนิ่มจังเลยจะแบบนั่งข้างๆอะไรเงี้ย
คือ เดี๋ยวก่อน ตัวนิ่มนี่คือคนหรือสัตว์
รู้สึกเหมือนเป็นหมาปอม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไม feel เหมือนเป็นหมาปอมยังไงก็ไม่รู้อ่ะแบบเออหรือฉันไม่รู้เองวะหรอฉันพลาดหรอ
ไม่
แย่จัง
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีป่ะ
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่มึงแต่อาแต่อย่างเงี้ย
ถ้ามีเยอะสุดคืออย่างที่บอกนี่ไปแอบชอบคนอื่นมากกว่าไปแอบชอบรุ่นพี่มากกว่าแล้วนี่ก็มีความเชื่อมาตลอดว่าแบบกระเทยเนี่ยเป็นมือวางอันดับหนึ่งในเรื่องการแอบรักเลยนะมันจะมีคนที่เราไปชอบแล้วแบบเราก็เป็นพญานกบินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ่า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 
คือ
เนี้ย
อ่าแล้วทุกวันนี้พี่เตรียมยังว่าว่าถ้าเกิดตอนแก่เราอยู่คนเดียวเราจะยังไงดี
เตรียมเราก็แบบเราก็ plan ว่าหนึ่งก็คือ
อยู่กับยาย
save up เงิน
หนึ่งก็คืออยู่กับยายสองก็คือชวนก๊อตจิมาสามเจนนี่
รอดูก่อนนะว่าไม่รู้ใครจะตายไปก่อนใครนะในจุดนี้ซึ่งกระเทยไม่น่าจะตายด้วยวิธีธรรมชาติด้วย
อ่ะ ยาย ยายอาจจะไปก่อน
กระเทยตายเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทยเผากระเทยตายกระเทยเผา
เออ ใช่กระเทยตายกระเทยเผาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมาเคาะคอนโดห้องมันเงียบไปเปิดประตูมาอ้าวเพื่อนกูน่านแมวแทะกระต่ายแทะไปแล้วครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ อ่า
กระต่ายแท้ด้วยคือ
กระต่ายแท้ด้วย
เออ
ยาย
คือยายกระต่ายแทะไปครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องวางแผนการที่เราจะดูแลตัวเองชีวิตตัวเองได้เช่นแบบอ่ะสุขภาพร่างกายนี่เป็นคนห่วงสุขภาพร่างกาย
ก็ตายแท้
อืม
คือฉันถ้าถ้าฉันแก่ฉันต้องแข็งแบบแข็งแรง
อืม
ฉันต้องเป็นคนแก่ที่แข็งแรงที่ดูแลตัวเองได้ที่ไม่ติดเตียงที่ไม่แบบลำบากในการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะดูแลสุขภาพร่างกาย
อืม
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 เงินทองในการที่จะใช้จ่ายเราก็ต้องวางแผนใดๆนี่อาจจะไม่ได้เป็นคนแบบเก่งในเรื่องการแบบลงทุนหุ้นใดๆแต่เราก็ต้องวางแผนเงินใช้ระยะยาวเงินเก็บใช้ระยะสั้นเงินระยะตอนแก่ประกันเกษียณอายุ
อืม อ่า อ่า นั่นนู่นนี่
กองทุนสำรองเราก็ต้องแบบรู้จักที่จะวางแผน
อ่าเผื่อเผื่อไว้เลย
อ๋อเหรอเออว่ะนี่นี่ไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ
เผื่อไว้ทั้งหมด เราต้องเราต้องคิดเผื่อไว้ทั้งหมดว่าช่วงสั้นเงินไหนใช้ช่วงที่ยังทำงานได้มีเงินไหนใช้ถ้าช่วงที่ทำงานไม่ได้แล้วเอาเงินไหนใช้มันก็ต้องแบบ
อืม
plan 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 ไว้ให้หมดอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดแบบที่เขาบอกกันว่าแก่แล้วต้องมีเงินยี่สิบล้านถึงจะแบบว่าพอใช้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเราต้องมี
เผื่อไว้ อ่า
plan ไว้ประมาณหนึ่งว่าสมมติเจ็บป่วยขึ้นมาทำงานไม่ได้
อยู่ได้อ่ามีรักษาได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ยังไงวะอะไรเงี้ยประกันมีไหมประกัน <coughs> สุขภาพมีไหมทำงานไม่ได้มีเงินใช้ไหมได้ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ต้อง plan ไว้
อืม
นี่คือสิ่งต้องคิด
แล้วพี่เขาเคยโดนแบบทำงานแล้วโดนโดนปฏิเสธงานจากการที่เราเป็นกระเทยปะ
จริ จริงไม่เคย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกสายงานที่เราเลือกอ่ะมันมัน open มัน
มันชัดเลย
open กับกับเพศทางเลือก แต่ก็เคยมีเรื่องตลกตลกใช่ไหมเคยไปสมัครงานเคยไปสมัครงานที่หนึ่งแล้วว่าเป็นบริษัท organizer อยากทำงานช่วงหนึ่งอยากทำงาน organizer ก็ไปสมัครงาน organize แล้วเขาก็เราก็ส่งใบสมัครไปก่อนใช่ป่ะออนไลน์ส่งไป
อืม
แล้วเขาก็โทรมานัดไปสัมภาษณ์งานนะเราก็เข้าไปสัมภาษณ์ซึ่งเขาคงรู้อยู่แล้วเราเป็นกระเทยเหมือนก็ในใบสมัครเนาะ
อืม
ชื่อนายมันก็หลาอยู่แต่เลือกรูปสวยมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้แคร์ว่าแบบเออไม่ได้สมัครราชการนี่มันไม่ต้องแบบระบบหรือความรูปสวยสุดเลยเงี้ยสวยมากผมเนี่ยเราก็ไปสัมภาษณ์งาน
ชื่อนายแต่ รูปรูปสวยมากอ่ะ เออเออ อ่า
แล้ววันนั้นนะไม่ได้สัมภาษณ์อย่างเดียว บริษัท organize เขาจะให้สอบด้วย สอบทักษะความสามารถเช่นพวกแบบ Microsoft Office ทั้งหลายใช้ Excel ใช้ Word ใช้ PowerPoint เป็นไหมคล่องไหมอะไรยังไงใช่ป่ะนี่ก็แบบอ่ะสัมภาษณ์เสร็จคุยเสร็จก็ไปนั่งสอบเขาก็ให้นั่งห้องแต่ก็แบบมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแบบคงนั่งคงข้างๆคงแบบดูคงสอบก็ทำไป
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
สักพักมีพนักงานอีกคนเดินเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ตะโกนข้ามหัวเรานะแบบนางก็เห็นเรานั่งอยู่นะนางก็ถามอ้าวไหนอะคนไหนที่บอกว่าเป็นกระเทยสวยๆที่ว่าจะมาสัมภาษณ์งานวันนี้อะ
อ่า
อยากเห็น
อ่า
อีเพื่อนที่นั่งคุมสอบ อีกคนก้มมองนะเราอุ้ยแล้วก็ปิดประตูออกไปเลย
เชียเลย
เป็นผู้ชายเหรอ
ใช่คือนางคิดว่าเราแบบเป็นผู้หญิง
อ่า
นางคิดว่าแบบ
แต่พอเห็นเป็นนายก็เลยรู้ว่าเป็นกระเท
เออจนเพื่อนบอกจนเพื่อนบอกว่าไหนอะกระเทยที่บอกว่าจะมาสัมภาษณ์งานอีเพื่อน
ย
แล้วได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวไม่ได้
แต่ไม่ใช่ไม่ได้งานเพราะว่าเป็นกระเทยนะคะน่าจะ Excel ห่วยมากนะคะ อย่างเราเนี่ยก็บอกนี่นี่ก็ค่อนข้างเชื่อมั่นเลยว่าอย่างงานเนี้ยไม่ได้ไม่ใช่เพราะเกี่ยวกับว่าเป็นกระเทย
อ่า
แต่เกี่ยวกับว่าทักษะเราไม่ได้
skill
skill ไม่ได้ ซึ่งพอพอโตโตขึ้นมาหรือมีโอกาสไปคุยกับน้องๆในที่เรียนต่างๆเงี้ยน้องก็จะมีคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าแบบพี่คะโดนกีดกันในการแบบเป็น แอล จี บี ที เป็นเพศทางเลือกหางานยากโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนี่ก็จะบอกว่าหนึ่งนะหนูต้องไม่เอาธงตั้งก่อนว่าก็กูเป็นเพศทางเลือกไงมันถึงได้รับเงินเข้างาน
แล้วก็เดือนเนี้ยเป็นเดือน Pride พี่มิถุนาทั่วโลกคือแบบ
ค่ะ
celebrate กันแบบยิ่งใหญ่อลังการมากคือแบบ
เออแต่กูงงมากเลยว่ากูเคยไปไต้หวันใช่ป่ะ แล้วแบบเหมือนตอนนี้ทั่วโลกเขาแบบ support เรื่อง equality ความเท่าความเท่าเทียมนะแต่พอตอน
อืมความได้เทียม
Pride มาตั้งแต่ แอล จี บี ที ก็ออกมาแสดงตัวแบบเกินเกินจริงมาก
ให้มองให้มองเป็นการ celebrate มากกว่าเพราะว่ายุคที่มันแบบ
อ่าอ่า
suffer มากๆมันมันมีมากแล้ว
มันมี
ทุกวันนี้มันอาจจะมองเป็นเรื่อง positive แต่วันนู้นมันคือเรื่อง negative มากๆ
ใช่
มันคือเรื่องที่แบบโดนฆ่า
คือ
เป็นเก้งคือโดนฆ่า
อ่า
โดนทำร้ายร่างกาย โดนทุกอย่าง จนเขาต้องแบบออกมา fight เพื่อสิทธิตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆพอ fight เรื่อยๆพอมันได้
แล้วในวันนี้
equality มาแล้ว วันนี้คือการ celebrate celebrate เพื่อเป็นการ
celebrate อืม
remind เป็นการแบบเตือนให้ทุกคนยังรู้อยู่ว่า เฮ้ย ยังมีวันนี้อยู่นะวันนี้คือวันที่เป็นการเฉลิมฉลองว่า
อืม
เฮ้ย เรามาถึงวันนี้ได้ เราก็แบบมามีความสุข
ใช่ใช่ เราเข้าใจประเด็นของพิษแล้วว่าประเด็นนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันคือการที่เราบอกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เท่าเทียมกับคนอื่นในสังคมก็
เนาะ ใช่ไหม อืม
อืม
หมายความว่าเราควรจะอยู่ในยืนอยู่บนพื้นที่ในระนาบเดียวกัน
อืม
คือในพื้นที่ที่เท่ากัน เหมือนอ่ะจริงๆ ขอย้อนไปที่คอนเซปต์รายการเทยเที่ยวไทยก็ได้ที่แปมคิดตั้งแต่แรกอะคือนางบอกว่านางอยากนำเสนอภาพของเพศทางเลือกที่ทำให้เห็นว่าเราคือคนปกติคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆ และอยู่ในสังคม ไม่ได้แบบกระเทยไม่ต้องมีภาพของการแบบชุดขนนกตลอดเวลา
อ่าใช่
อืมอืม
แต่งหน้าเยอะๆวีดวายตลกเฮฮาตลอดเวลาแต่อย่างที่บอกว่าเทศกาลเหล่านี้
ใช่ใช่
Pride Month หรือแบบ
อืม
Pride Parade นี่ก็เคยไปที่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่า
อืม
เราคิดว่ามันเป็นการ
ฮะ
celebrate ว่าวันหนึ่งมันเคยถูกกดทับ
ใช่
แต่วันนี้
อืม
อืม
เราขึ้นมาอยู่
เท่ากันละ
ในระนาบเดียวกันแล้ว เราควรจะ celebrate โลกนี้ แล้วเราไม่ได้ celebrate แค่เฉพาะตัวเรา แต่คนทุกๆเพศ เรา celebrate ในการที่ว่าเรายืนอยู่บนฐานเดียวกัน
อืม
โอเควันนี้ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับคือขอบคุณ Magic Clean Wiper นะครับที่วันนี้มา support รายการด้วย
ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่กันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คือแบบไม่มีเรื่องหื่นกามแบบ
เอาไหมล่ะพี่กอล์ฟ
อยากมีละอยากมี
ถามแบบ
พี่ก็บอกว่าสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
อะไรให้เล่าแบบนั้นบ้าง อยากมีอะไรให้เล่าแบบนั้นบ้าง แต่ฉันก็ไม่มีจะเล่าก็เลยแบบ
ไม่จริงนี่โยยังไม่เริ่มขุดเลยนะ
ใจ ใจ ใจฉันเลยอะเธอ
ปล่อยปล่อยฉันไปเถอะ
ไหนๆก็สวัสดีแล้วปล่อยฉันไปเถอะ
เอาจริงๆ ต่อให้ขุดถึงชั้นดินดานน่ะเธอก็ฉันก็ไม่มีอะไรจะเล่าเหมือนกัน
จริงเหรอ